Welcome to YouTube Live โอ้โห อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เมืองแห่งยูทูบเบอร์อย่างนั้นเหรอ อันนี้เราเข้าไปเล่นเลยครับ อ๋อ นี่คืออพาร์ตเมนต์ที่อยู่ของเราอย่างนั้นเหรอครับ จึ๊บ แล้วก็ต่อไปคือ อันนี้คือบ้าน บ้านคนรวยใช่ไหม <laughs> นี่คือการอัปเกรดนะฮะ โซนอัปเกรด อันนี้ยุบ อันนี้สามารถมาซื้อพวก gaming gear ได้ใช่ไหม คอมพิวเตอร์ gaming gear นะ เพิ่มวิดีโอคุณภาพของเรานะครับ โห อันนี้ให้ไปที่ร้านขายของก่อนเลยครับ เงินเราจะมีอยู่แค่หกร้อยเองซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย ปึ๊บ เข้าไปแล้ว ปึ๊บ ตรงมาที่ โห ก่อนอื่นที่จะเป็น YouTube นะครับ ต้องมีไมค์ก่อนครับ ราคาห้าร้อย เรียกว่าตังค์หมดอะ <laughs> ซื้อสำเร็จแล้วก็กลับออกไปข้างนอกต่อ อืม เข้าไปที่อพาร์ตเมนต์แล้วนะฮะ นี่คือยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ ศูนย์ subscribe โอ้ แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้บ้านเราเหรอเนี่ย โห ไม่มีอะไรเลย กินพิซซ่าเลยไหมเนี่ย น้ำห้าดอลลาร์ น้ำยังห้าดอลลาร์เลยเหรอครับ อันนี้ให้เราเล่นเกมเหรอ อ๋อ อันนี้เพิ่มความสุข เพิ่มค่าความสุข แล้วก็จะสร้างอะไรก็คือ บิวจากทางซ้ายนะฮะ อ่า เขาบอกให้เราสร้างสิ่งของมาสักอย่างนึงนะครับ เออ เรายังไม่มีเตียงนอนเลยเนี่ย เอาเตียงนอนแบบถูกๆไปก่อนนะครับ นอนริมหน้าต่าง <laughs> Night work โอ้โห อันนี้นอนเติมพลังงานได้แล้วครับเนี่ย สบายจัด ดูแอบดูคนข้างล่างได้ด้วยนะครับ ว่ามีใครหลับอยู่ตรงชายหาดนะฮะ โอ้ เรียบร้อยครับ นี่ถึงเวลาที่เราต้องกินข้าว กินชีส กินสลัด ตังค์ไม่พอครับ จนจัด ดื่มนมแล้วกัน Increase your mood ต้องเพิ่ม mood ในการที่จะอัดคลิปนะครับ โดยการเล่นเกมครับ เพิ่มอารมณ์ อ่า แล้วก็กินอาหาร โห ทุกอย่างใช้เงินหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะไปตัดต่อคลิปได้นะครับ The Murderer โอ้โห อันนี้เกมฆาตกร Record Video เฮ้ย โอ้โห นี่คือการ Record อ่ะเนี่ย โอ้โห ทำท่าแบบมันมาก Wonderful โอ้โห อันนี้เล่นเหมือนเกมเต้นเลย ก็ เฮ้ย ตัดไม่ทัน โอ้โห มันเร็วจัด <laughs> ดูตัดคลิป อือหือ ข้าม เรียบร้อยครับ Complete Video อัปโหลด แล้วดูยอดวิวนะครับ ว่ายอดวิวจะเยอะขนาดไหนครับ โอ้โห ดูการอัปโหลด ให้รอไม่กี่นาทีนะครับ few minute อัปโหลดเป็นของจริงเลย มี robot attacking ด้วย โห ดูยอด อันนี้คือยอด sub ปะเนี่ย sub พุ่งปู๊ดแล้วครับ เงินก็ขึ้นครับ ได้เพชรอีก หนึ่งเบอร์เดอร์ทูได้สี่ร้อยวิว หืม เงินไหลมาเทมา โอเค ออกจากอพาร์ตเมนต์ครับ ไปทำอะไรต่อ ยูร้อยเกม Open Chest อ๋อ เหมือนจะมีเกมให้เราเล่นใช่ไหมฮะ ไปเร็ว อ๋อร้อยหนึ่งร้อย gem สามารถเปิดกล่องได้ก็คือเพชรหนึ่งร้อยอัน แล้วก็จะสุ่มพวกของนะครับ Wi-Fi router โอ้ย อันนี้ Wi-Fi แบบเอเลี่ยนมั้ยเนี่ย โคตรเท่อะ สุ่มเลย ได้ลำโพงมาครับ speaker อันใหญ่เบิ่มเลยนะครับ โอเค เราสามารถวางจาก backpack เราได้งั้นเหรอ อะไรเนี่ย มันคือ bug หรือคือแมลง เฮ้ย มันเพลินดีเหมือนกันนะครับเกมเนี้ย ดูการอัปเกรดมีอะไรได้มั่งครับ Wi-Fi router เฮ้ย มีสไปเดอร์แมนด้วย โอ้ หาไข่ Easter egg ได้อะไรอ่ะ เก็บได้แล้วหนึ่งฟอง อันนี้ได้ใบที่สองแล้วนะครับ มีไข่อันบนนี้ด้วยเหรอ โอ้ ถ้ามีโทรศัพท์ก็จะไลฟ์สดได้ โอ้โห ตังเราไม่มีนะเนี่ย <laughs> คนนี้ใครอ่ะ อยู่คนเดียวแล้วก็เศร้ามากด้วยครับ ไอ้เขาถูกแฮ็ก โห โดนบอทแฮ็กนะฮะ โคตรเศร้าอ่ะ channel ของเขาได้หายไปแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะครับ โห เนื่องจากช่องเขาโดนแฮ็กนะครับ เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะครับ กว่า sub จะขึ้นเนี่ยยากมากๆเลยนะ อีกลูกได้ไหม เป็นยูทูบเบอร์สายจนนะฮะ <laughs> ผมมีคอมเมนต์ funny video โห you suck อันนี้ดูแล้วง่วงนอนนะ โอ้โห เฮ้ย เราต้องอัดคลิปไปเรื่อยๆเหรอ อืม เพิ่มยอด sub ครับ Great job หน้าอย่างแบ๊ว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เกือบเป๊ะ เกือบร้อยอ่ะ วาย หกสิบสาม ไปนู่นเลยครับ อัปโหลดเลย โอ้โห วันนี้ยอดวิวเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หกร้อย โอ้โห เฮ้ย Roblox Attack อีกแล้ว มีเงินหกร้อยดอลลาร์แล้วครับ ซื้ออะไรได้มั่ง ลองไปดูสิ หืม ตอนกลางคืนแล้วครับ ดูในช็อปอัปเกรดครับ มีอะไรเหลือให้เราอัปเกรดมั่ง คอมพิวเตอร์ราคาศูนย์ดอลลาร์ โอ้โห นี้สเปคเครื่อง ยี่สิบเค หนึ่งร้อยห้าสิบเค ครับ อันนี้กล้องเว็บแคม ซื้อกล้องเว็บแคม เว็บแคมแบบโนวาเพื่อเพื่อภาพที่ชัดเจนสดใสมากขึ้นกว่าเดิม อยากได้คอมสเปคเทพอะ Alienware มีไหม โห นี่ต้องหา Easter egg ทั้งหมด สิบห้า ใบเหรอ มีเวลา สาม วัน นี่มันถูกซ่อนไว้แล้ว แต่เราเก็บมาได้ สาม ฟองแล้วนะครับ Easter Bunny Good luck โอ้โห ไปตามหาไข่ดูซิว่ามันจะได้อะไรมั่ง โอเค มีตรงไหนอีก วิ่งเซลฟี่กันใหญ่เลย นี่ไง โห ซ่อนอยู่นี่นี่เอง อืม เจอตรงนี้อีกฟอง โอ้ ตรงนู้นอยู่อีกฟองนึง แก๊ง YouTube ไลฟ์สดไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> โอเค มันจะเห็นบนต้นไม้อีกฟองนึงนะครับเนี่ย อ่า ต้นไม้ตรงนี้ฟองหนึ่ง ตึง ไม่ ไม่สามารถรอดพ้นสายตาฉันไม่ได้หรอก โอเค ใต้ต้นไม้นี้มีอีกหนึ่งฟองครับ ไข่สีม่วง ปึ้ง เรียบร้อย นี่ไง เห็นแล้ว ซ่อนอยู่นี่เอง ปึ้ง สวัสดีครับ เหลือสี่ฟองเท่านั้นนะฮะ โห เราได้มาสิบเอ็ดแล้วเหรอ เหลือไข่แค่สี่ฟองยังอยู่ตรงไหนอะ โซนนี้นะ เอ้ย นี่ไงไข่ยักษ์เนี่ย โห ฟองเบลเลอร์เลยครับ อ้าว ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ โห เหงา ในน้ำมันต้องมีมั่งแหละ ใครอยู่ไหม ใครอยู่ในนี้ไหม อืม ดำน้ำมาหาเลยเนี่ย Easter egg อยู่ไหน แอบอยู่นี่เอง เหลืออีกสามฟอง อ่า เจอแล้ว อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นี่เอง อืม โอ้โห อันนี้ที่ซื้อบ้านงั้นเหรอ มีไข่อีเตอร์อยู่ในนี้ไหม โอ้ นี่ไง เจออีกแล้ว โอ้โห ใบที่สิบสี่ ว้าว อยู่ในนี้นี่เอง เหลืออีกฟองเดียวเท่านั้นครับ น้องต่าย เอาไข่ไปไว้ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่บนนี้นี่เอง หาตั้งนาน ที่แท้ก็อยู่บนป้ายนี่เอง โอเคครับ ได้แล้วครับ ใบที่สิบห้า โอ้โห หาตั้งนานครับผม โอเค แล้วก็มาแลกของนะครับ ว่าจะได้อะไรครบสิบห้าฟองแล้ว มาดูสิ โอ้โห นี่ไง Easter egg bunny แต่ผมครบแล้วครับ ใช่ เราไฟล์ครบสิบห้า Easter egg แล้ว Good luck นี่เหรอ มีหมวกอย่าง rare ด้วยครับ Epic Legendary โห จัดเลยแล้วกัน ได้อะไรเอ่ย Carrot Bat ได้ rare เหรอ อ๋อ ที่นอนแครอท อืม เป็นไง ที่นอน rare ไหนลองนอนสิ ดูซิว่าพลังจะเพิ่มเยอะขนาดไหนครับ โอ้โห สบายจริงเลยครับ เราได้ที่นอนมาจาก Easter egg นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ แล้วมาดูกับ ยูทูบเบอร์ไลฟ์ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ